สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่อง พี่สอชอมีเรื่องเล่า EP 135 ครับผมสำหรับเรื่องเล่าของพี่สอชอในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า เรื่องหลอนในโรงเรียน ขอขอบคุณเรื่องเล่าจากเว็บพันทิป .com นะครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งขอขมา ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 6-7 ปีที่แล้ว ณ โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร ตอนนั้นผมเพิ่งย้ายโรงเรียนไปเรียนชั้นม.4 ที่นั่น วันนั้นเป็นวันใกล้พักกลางวัน ผมและเพื่อนๆประมาณ 3-4 คน ไม่รู้นึกยังไง ชวนกันไปนั่งเล่าเรื่องผีในโรงเรียนกัน คือที่โรงเรียนของเราน่ะ จะมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง อยู่หลังโรงเรียน เป็นต้นมะกอกใหญ่ ขนาดประมาณคนสี่โอบ อายุเก่าแก่ยาวนาน และสูงใหญ่มาก สูงกว่าตึก3ชั้นเสียอีก กูได้ยินรุ่นพี่เล่าให้ฟังว่าต้นไม้หลังโรงเรียนน่ะ ดึกๆอ่ะชอบมีคนเห็น เห็นอะไรวะ เพื่อนอีกคนเซาซี อุ้ยขนลุกเลยว่ะ เห็นคนนั่งห้อยขาอยู่บนต้นไม้น่ะสิ แล้วปังปอนก็พูดเสริมว่า <laughs> นี่มันสมัยมนุษย์ไปนอกโลกแล้วนุ้ยยังมีคนเชื่อเรื่องไร้สาระพวกนี้อยู่เหรอวะ กูไม่เชื่อหรอก หากกูไม่เห็นกับตา หลังจากจบการเล่าเรื่องผีในวันนั้นแล้ว พวกเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร ตอนเย็นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน แต่ก็เกิดเรื่อง ปังปอนได้เล่าให้ฟังในภายหลังว่า วันนั้นพอกลับบ้านปังปอนกลับถึงบ้าน เขาก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จเดินออกมาจากห้องน้ำก็เห็นว่ามีรอยเท้า เปียกน้ำเป็นรอยบนพื้นไม้ หน้าห้องน้ำก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ เป็นรอยเท้าใคร เขาจำได้ว่าเขาเป็นคนอาบน้ำคนแรกในบ้าน ซึ่งถ้ามีคนอาบน้ำก่อนเขา หรือเข้าห้องน้ำก่อนเขา เขาก็ต้องเห็น เพราะห้องของเขากับห้องน้ำนั้นมันติดกัน ที่สำคัญ วันนั้นมีเขาอยู่บ้านคนเดียว คนอื่นไปทำธุระนอกบ้านกันหมด ไม่มีใครอยู่บ้าน สุดท้ายเขาก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าคงเป็นรอยเท้าเขาเองนั่นแหละ มีเขาคนเดียวจะเป็นรอยเท้าคนอื่นได้ยังไง คืนนั้นเขาเข้านอนตามเวลาปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จวบจนเวลาเช้ามืดประมาณตี 5กว่าๆใกล้สว่างแล้ว อยู่ๆเขาก็ขยับตัวไม่ได้ แรกๆก็คิดว่าเป็นตะคริว พยายามดิ้นอยู่นานสองนาน แล้วก็ได้ยินเสียงไอ้ด่างหมาที่เลี้ยงไว้ มันหอนหอนอย่างโหยหวน เหมือนมันเห็นอะไรสักอย่างที่ชวนสยองขวัญ ปังปอนทำอะไรไม่ถูก ก็เลยสวดมนต์ไป สักพักก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ข้างหูว่า <laughs> พระก็ช่วยไม่ได้หรอก ปังปอนไม่รู้จะทำยังไงดี ได้แต่นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว ช่วยลูกด้วย สักพักก็หลุดออกมาได้ แล้วก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ เออ บาสเหรอ บาสมึงช่วยกูด้วย กูเจอผีหลอก เอ้าเรื่องเป็นยังไงวะ สงสัยเรื่องที่เล่าเมื่อวานเลยสิท่า พรุ่งนี้มึงเตรียมพวงมาลัยกับธูปมา แล้วมาเจอกันที่โรงเรียนนะเว้ย หลังเลิกเรียนประมาณ5 โมงเย็น พวกเราก็มาพร้อมกันที่ต้นมะกอกหลังโรงเรียน ไอ้ปังปอนก็ถือธูปกับพวงมาลัย เดินไปที่ต้นมะกอก ยังไม่ทันจะนั่งลง บรรยากาศก็เปลี่ยนไปกระทันหัน เหมือนในหนังผีเลย เพราะว่าจู่ๆก็มีลมพัดมาที่ต้นไม้ บรรยากาศเยือกเย็นพิกลยังไงก็ไม่รู้ ผมนี้ขนลุกตั้งชูชันตลอดเวลา ทำไงดีวะ ลมพัดอย่างนี้จะจุดธูปยังไง มึงก็ยกมือขอท่าน บอกท่านว่าจะมาขอขมา เดี๋ยวท่านก็จะช่วยเอง พูดไม่ทันขาดคำ ลมก็สงบนิ่งเลย แล้วปังปอนก็จุดธูปขอขมาได้สำเร็จ ตอนนั้นเป็นเวลาใกล้ค่ำแล้ว ระหว่างที่รอปังปอนขอขมาอยู่นั้น ผมก็เดินสำรวจไปทั่ว มองขึ้นไปบนตึกเรียน ซึ่งตอนนั้นความมืดเริ่มโรยตัวลงมา แต่ก็พอสังเกตเห็นบางสิ่งได้จากไฟถนนใกล้ๆ ผมเห็นเงาผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง ยืนอยู่บนตึก ในเงามืดของตึกเรียนนั้น เชี่ย มาดูนี่ กูเห็นผู้หญิงผมยาวอยู่บนตึกเรียน ไหนไหน ตรงไหน มึงชี้ดิ ไม่เห็นอะไรเลย มึงตาฝาดแล้วสิ ใครจะขึ้นไปบนตึกเรียนตอนนี้วะ ถ้าไม่จริง ก็ออกมาดูดิ ออกมาเลย กูรอดูอยู่ พอพูดจบ เธอก็ออกมาจริงๆ โผล่ออกมายืนยิ้มที่หน้าต่าง เท่านั้นแหละครับ ทั้งกลุ่มแหกปากร้องลั่นไม่เป็นภาษามนุษย์ โกยแนบใส่ตีนหมาวิ่งไปคนละทิศคนละทาง หลังจากนั้น2 วันต่อมา เราก็ถามแม่บ้านของทางโรงเรียนว่า วันนั้นมีใครอยู่ในตึกเรียนไหม เธอบอกว่าไม่มีแน่นอน เพราะเธอกับแฟนที่เป็นภารโรงเดินสำรวจแล้ว และเธอเป็นคนเอาประตูเลื่อนปิดกับมือของตัวเอง เรื่องที่สอง น้องสองคน เรื่องนี้เกิดขึ้นห่างจากเรื่องแรกประมาณ3 เดือน เหตุเกิดที่โรงเรียนเดิมอีกแล้ว ช่วงนั้นเป็นเวลา5 โมงเย็น เราไปส่งงานกับเพื่อนทั้งหมด4 คนที่บนตึก6ขณะที่เดินไปตามทางเดินห้องอาจารย์ เราเห็นน้องผู้หญิง2 คนนั่งเล่นกันอยู่ข้างทางเดิน เป็นน้องนักเรียนประถมน่าจะอยู่ป.5 ได้มั้ง เรารู้สึกแปลกใจเด็กประถมมานั่งทำอะไรบนตึกเด็กมัธยม พอส่งงานเสร็จเดินออกมาจากห้องอาจารย์ ก็เห็นน้องเขาพากันเดินจูงมือเข้าไปในห้องน้ำเอ๊ะน้องเขาเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำด้วยความสงสัย ผมและพรรคพวกก็เลยเดินเข้าไปดู พวกเรา4 คนเดินเข้าไปในห้องน้ำ เดินเปิดประตูทุกห้องไม่เจอน้องเลยห้องน้ำว่างเปล่าแล้วน้อง2 คนนั้นหายไปไหน เรา4 คนมองหน้ากันเลิกลัก แล้วน้อง2 คนนั้นหายไปทางไหนแล้วนี่ เราได้ยินเสียง เหมือนเสียงมันลอยมาตามลม พวกพี่หาใครอยู่คะ เอาอีกแล้วเหมือนนัดกันไว้4 คนพวกเรา4 คนต่างวิ่งกรูลงมาจากตึกเรียนวิ่งกันแบบคนละทิศคนละทางผ่านภารโรง ที่ยืนงงๆอยู่ หลังจากนั้นพวกเราก็ลืมเรื่องนี้ไปเลยสนิท จนกระทั่งวันหนึ่งอาจารย์ภาษาไทยเข้ามาสอน เด็กๆมีใครเจอเรื่องแปลกๆที่ตึก6ไหม พวกเรา4 คนต่างยกมือกันพร้อมเพรียง เคยเจอค่ะ เคยเจอครับ เด็กผู้หญิง2 คนเดินหายเข้าไปในห้องน้ำครับ ครูสูดลมหายใจ หลับตาเอามือทาบอก ครูก็เจอเหมือนกันเมื่อตอนที่ครูมีเวรตรวจเข้าแถว ครูเห็นเด็กผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนประถม2 คนนั่งเล่นกันอยู่ แล้วสักพักทั้งคู่ก็พากันเดินจูงมือเข้าไปในห้องน้ำ ด้วยความสงสัย ครูเลยเดินตามเข้าไป หนูสองคนน่ะทำไมไม่ไปเข้าแถว พอครูเข้าไปในห้องน้ำ ครูดูแล้วทุกซอกทุกมุม ไม่เห็นเด็กทั้งสองคนเลย ห้องน้ำว่างเปล่า แล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะได้ยินเสียงเด็กกำลังหัวเราะคิกคิกกัน ครูเลยรีบออกมาจากห้องน้ำไม่ตรงไม่ตรวจมันแล้ว นั่นแหละค่ะ เหมือนกันเลยอะเหมือนกันเลยพวกหนูก็ได้ยินแต่พวกหนูได้ยินเสียงด้วยนะคะว่า พวกพี่มาหาใคร โอเคนะครับ สำหรับเรื่องหลอนในโรงเรียนก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาชมคลิปของพี่สอชอนะครับ ถ้าไม่รบกวนจนเกินไป ถ้าชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามกันเยอะๆนะครับ พี่สอชอจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ